เคยรู้ปะครับว่าบนโลกเรามีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่ถูกยกให้เป็นสุดยอดนักเอาตัวรอด มันทนได้ทุกสภาวะ ไม่ว่าจะร้อนจัด หนาวจัด หรือแม้แต่ในอวกาศที่แสนโหดร้าย และที่พีคไปกว่านั้น คือมันเคยถูกส่งไปนอกโลกแบบตัวเปล่าๆมาแล้วครับ
เจ้าสัตว์มหัศจรรย์ตัวนี้มีชื่อว่าทาร์ดิเกรด หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหมีน้ำครับ ด้วยหน้าตาทมท้วมคล้ายหมี และการเคลื่อนที่อุ้ยอ้ายของมัน แต่เห็นจิ๋วๆแบบนี้บอกเลยว่า มันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีเลยทีเดียว
นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างทึ่งในความสามารถของมัน เลยเกิดคำถามสุดท้าทายขึ้นมาว่า ถ้าเราส่งมันไปเผชิญกับสภาวะที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ อย่างเช่นในอวกาศที่ไร้ซึ่งอากาศ มีแต่รังสีอันตราย และอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้ว เจ้าหมีน้ำจะยังรอดอยู่หรือไม่
ไอเดียสุดท้าทายนี้ก็ได้กลายเป็นความจริงขึ้นมาครับ ในเดือนกันยายนปี 2007 องค์การอวกาศยุโรป หรือ ESA ได้ปล่อยภารกิจที่ชื่อว่า Photon M3 ขึ้นสู่วงโคจรต่ำของโลก โดยมีเจ้าหมีน้ำกลุ่มหนึ่งเป็นผู้โดยสารคนสำคัญที่ร่วมเดินทางไปด้วย
แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่ทริปสบายๆนะครับ นักวิทยาศาสตร์ได้นำกลุ่มตัวอย่างหมีน้ำที่อยู่ในสภาวะขาดน้ำหรือสภาวะจำศีล ไปติดตั้งไว้ที่ด้านนอกของยานอวกาศ ให้พวกมันได้สัมผัสกับสุญญากาศและรังสีจากดวงอาทิตย์แบบเต็มๆ โดยไม่มีอะไรมาป้องกันเลย
เป็นเวลา 10 วันเต็มครับที่เหล่าหมีน้ำผู้กล้าหาญต้องลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศ พวกมันต้องเผชิญหน้ากับทั้งรังสีอัลตราไวโอเลตที่รุนแรงกว่าบนโลกนับพันเท่า และสภาวะไร้น้ำหนักที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดคุ้นเคย นี่คือบททดสอบที่โหดที่สุดอย่างแท้จริง
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ยานได้กลับสู่โลกอย่างปลอดภัย ทันทีที่แคปซูลถึงพื้น เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็รีบเข้าไปเก็บตัวอย่างด้วยความตื่นเต้น ทุกคนต่างใจจดใจจ่อกับผลลัพธ์ที่กำลังจะเปิดเผย ซึ่งอาจจะเปลี่ยนความเข้าใจทางชีววิทยาไปตลอดกาล
และแล้ววินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึงครับ เมื่อนักวิทยาศาสตร์นำหมีน้ำมาหยดน้ำใส่ ผลปรากฏว่าพวกมันส่วนใหญ่ฟื้นคืนชีพ กลับมาขยับตัวและใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ บางตัวยังสามารถวางไข่และขยายพันธุ์ต่อได้อีกด้วย เหมือนกับว่าการไปทูอวกาศมาไม่ได้ระคายผิวพวกมัน
ความลับสุดยอดของมันก็คือ ความสามารถในการเข้าสู่สภาวะคริปโตไบโอซิสครับ มันจะแทนที่น้ำในเซลล์ด้วยโปรตีน และน้ำตาลชนิดพิเศษ เพื่อป้องกันอวัยวะภายใน เหมือนการเข้าฌานขั้นสุดๆ หยุดกระบวนการเผาผลาญในร่างกายชั่วคราว เพื่อรอวันที่สภาพแวดล้อมกลับมาเป็นใจอีกครั้ง
เรื่องราวของเจ้าหมีน้ำนักบินอวกาศนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิต และเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในการศึกษาการเอาตัวรอดในอวกาศสำหรับมนุษย์ในอนาคต